เรารู้แล้วจะสร้างอะไรแล้วเราก็มีของเตรียมสร้างแล้วเราพร้อมแล้วปีนี้แตกต่างออกไปฉันแค่ฉันไม่ใช่แค่พร้อมที่จะสร้างฉันพร้อมที่จะชนะแล้ว มูเจ๋งดีนี่ไอพวกขี้แพ้เอาไอซ่าดีมากะโอเคเฮ้ยเขามีชุดเป็นทีมด้วยโอ้เท่จังนั่นนั่นมัน Order of the l o s e s นี่นะเอออ q u a d s here Losers นี่แปลเป็นไทยว่าอะไรถ้ามันเหมือนในแฮร์รี่พอตเตอร์ก็จะเป็นพาคีขี้แพ้ ชื่อครับ Excel แล้วก็นายเป็นยังไงบ้างไม่ไม่ชื่อทีมของนายนะ่อชื่อทีมจะไม่ได้เตรียมพร้อมมาชื่อทีมอะไรดีรมมช,ชื่ออะไรดีวะชื่ออะไรดีวะเ,เนเธอร์แมน iac นายเพิ่คงคิดเมื่อกี้ใช่ไหมเออเนี่ย หลาไม่เคยไปเนเธอเลยเนะใครเคโอเคไปที่บูทห้าอือมาครับเข้ามาที่บูทห้าแล้วครับงไาต่อบูธสองต้องไปหาบูทห้าใช่ไหมบูธห้าบูธห้าบูธห้าอ่าบูธห้าบูธหนึ่งไม่เงบูทห้า เดี๋ยวมาถึงปุทาแล้วครับ Is freaking freaking that They have a beacon? a beacon. นั่นมันบีคอนใช่ไหมเครื่องบีคอนเป็นเครื่องในไมครับนะไว้ส่งสัญญาณอะไรอย่างเงี้ยพวกเขาเพิ่งสร้างบีคอนเน่ะเขาจะทำไอ้สายลุงบีคอนเหรอเดเคไม่ต้องห่วงลองทำได้ลองคิดดูสิว่าเรามีอะไรบ้างไม่ตลกหรือเปล่าเราไม่มีอะไรเลยนะนี่เรามีมาร์คคอร์ด เราเราควรจะเลิกมองพวกเขาดูนั่นสินั่พวกออเดรียดิลูเตอร์นี่นะอีกแล้วเจ๋งดีนีจิวเราแค่มองเฉยๆทำไมพวกนี้ต้องมาแบบถากางหลืแบบพวกนายไม่เจ๋งพอหรอกเออเจงร shut up what's that jessy said shut up เออได้ยินป่าวบอกให้เงียบ i don't know ไม่รู้สิบางทีนี่ stop wasting your time aden เออเลิกเสียเวลาเถอะอเดมมีงานต้องทํา you're lucky i'm busy เออแกโชคดีเองฉันว่าฉันไม่ว่างว่าไงเจสซี่วัดดีะชที่ร้าไปไนอ่บ้างอืต้องเวลาจะบอกเองแต่ว่าเราพร้อมแล้ว hey lucas on a problem you help these tools

แล้วเราก็มาดูกัน ladies and gentlemen ladies and gentlemen ี่นี้ต้อนรับเข้าสู่งาน Endercon ผู้ชนะจะได้สร้างของตัวเองใน e n d e r c o ร์คอน winner ผู้ชนะจะได้พบกับเจเบลล a เ r อร์ด้วยออซิลออซิลนี่คือชื่อทีมพวกนี้แหละ หมอว่สิหลอดนี่คือตัวนั้นนี่หว่าเฮ้ยเรามีท่ดา,าด้วยยังไงเราแค่เราแค่แค่สร้างขึ้นมาสิสร้างอะไรไดีวะเนี่ยอะไรไดีวะอะไรไดีวะวอริเออร์แล้วกันอข้าศัตริย์ แบบนั้นนี่ฉันเริ่มตกฉันเริ่มระแวงแล้วนะช่างมันเถอะแค่อยู่กับแผนที่เราสร้างไว้ทุกอย่างจะปลอดภัยไอ้ท่านไงจะโอเคปีนี้เนเธอร์มานีแอคจะต้องไม่แพ้มึงได้ชื่อทีมแล้วมาทำกันเลยสร้างเลยอ่ะโอเคถึงเวลาสร้างแล้วแล้วท่านไงอ่ะมาคิวค่ะคิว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 มึงสร้างอะไรอยู่เนี่ยทำจริง เฮ้ยโอหนั่นมันเชื่อมต่อไฟฟ้านี่ฉันกลัวจังเลยไม่ต้องห่วงพวกเราหรอกอืมกดอะไรอีกอย่าบอกนะสร้างเสร็จแล้วอ่ะออ๋ยังไม่เสร็จโอเคเยอะเนาะอย่าเชยได้ไหมแมนมาลับอะไรวะเนี่ยมันสร้างอะไรเนี่ย และวคาวนี้แหละช่วงเวลาแห่งความจริงอืมโอโ้โหโคตเทพเลยเราต้องชนะแน่นอนฉันคิดว่าเอ็นเดอร์แมนนี่ก็เจ๋งดีนะคิดได้ดีนี่เจสซี่โอเคเคทุกคนเดินมาดูครับไอ้ทุกคนทุกคนกำลังดูพวกเราอยู่เจ๋งไปเลยอ่ะอะไรเนี่ยไม่ม네ีช้าง มันจะแค่เฮ้ยไม่ลูเบนลูเบนติดไฟแล้วกลับมานั่นเอเดนแม่งทำเฮ้ยเขากำลังฟ so no ังทุกอย่างลูเบนกำลังจะหายไปแล้วเอาไงดีวะเอาไงดีวะแต่แต่เพื่อนสำคัญกว่าไปตามหาเพื่อนก่อนไปตามหาเพื่อนก่อนช่างหัวงานเพื่อนสำคัญกว่า โอ้ยเราล้างตามไปเฮ้ยจะหาลูเบนเจอปะนี่ยอาล่ะไปแลฉันไม่เห็นเขาเลยเนี่ยลูเบนพระาทิตย์ก็จะตกแล้วนะเราต้องหาเขาเร็วเข้าเขาอาจจะไปไหนก็ได้ ป่านี่มันใหญ่นะเรายังมีโอกาสาหาเขาถ้าเกิดเราแยกกันไปถ้าเกิดหายค่ะแล้วถ,ถ้าเกิดหลงกันก็ใช้ใช,ใช้แสงไฟจากงานเด้ด้คอนแล้วกัน okay. <c oughs> โอเคโอ้โหแล้วดูเบเนนายอยู่ไหนส่งเสียงหน่อยถ้าเกิดได้ยนินฉันเฮ้ยเมื่อกี้รอยเท้านี่ไงรอยเท้าทางนี้แน่นอนครับทางนี้แน่นอนครับ กดชิ้ขวาเพื่อเรียกลูเบนอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวอย่ากดอยวกดลูเบนฉันไม่อยากอยู่ที่นี่ตอนคืนนะโอเคชิ้ขวาลูเบนอยู่หรือเปล่าบันดี้เพื่อนรักฉันได้ยินเสียงหมูละ่ะไหนดูสิมีรอยทางหมูอีกแล้วครับ <c oughs> นี่มันต้องเป็นรอยหมูแน่นอนไม่มีทางที่ลูเบนจะทำรอยแบบนี้นะเออก็ลูเบนก็เป็นหมูเพราะว่าเป็นอะไรอ่ะไอแครทไปเก็บแครทก่อน ไม่ได้หรอครับมีอะไรเก็บก็ต้องเก็บเฮ้ยร hey, <Rub> ูเบนจะมีแครอทด้วยนะในอยู่ไหนเนี่ยโอเคเลยอ่ะ uh. มีแครอททำไปต่อไม่ได้โอเคแตงนี้แล้วกันกลับมาแล้วครับเจ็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 บรูเบนมีอยู่ในนั้นหรือเปล่าอืมเดินหารอยหมูหมูหมูเต็มไปหมดดูรอยเท้าก่อน ไว้ยแล้วลอยเทา้าแยกเป็นสองฝั่งด้วยวะโอ้โหเพียบเลยทีนี้อเองไอ้หมูมีแต่หมูให้ดูไปคุยกบนมูรูเบนนี่อ้าวไม่ใช่ไอไอห้หมูหมูทุกตัวยกเว้นรูเบนเงียบสิอ่าโอเคมึงรูเบนก็เป็นหมูไม่ใช่ไงวะมึงตกใจแล้วมึงโอ้ไก่ เกยมอย่างนี้มึงยังจะรีฉากตกใจด้วยนะไหนเข้าไปทางนี้แล้วกนะันรูเบนไหนวะเดี๋ินออกมาแล้วครับรูเบนมันน่ากลัวนะที่นี่เนี่ยอะไรอ่ะ Smalling Costume เฮ้ยชุดที่กำลังไหม้ใช่ไหมใช่ชุดรูเบนบอรูเบนเฮ้ย ลูเบนไม่ลูเบนอยู่ในนั้นหรือเปล่าเฮ้ยไม่นะหวังว่าจะนายจะยังไม่ไหม้ไปอะไรวะเนี่ยอ๋อหัวมังกรโอเคเหย็บดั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 บกันดับกันโอเคเอออืมลูเบนเฮ้ยได้ยินเสียงหมู แล้วทำไมมีถ้ำตรงนี้ด้วยวะเข้าถ้ำหรือไปทางนู้นดีวะเสียงยางมืดครับอื้ไม่เกินบะล้าวโอ้มีมีหลุมดำด้วยครับลูเบนมันจะอยู่ในนี้ปะวะโอเคขึ้นขึ้นเพิ่บ เฮ้ยมีอะไรขยับอยู่ในนั้นจะเจอเปะเนี่ยโอเคเจอหมูแล้วรูเบนนันนายน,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 นี่เองกว่าจะเจอโอ้โหเฮ้ยบัตตี้ยอยากได้แคโรลไหมอ่ะเอาไปหมูมันดิหมูมมสมัยมออนี้กินแครอทหรออืลไปเอาแตู่กนันนะรูเบน หวังว่านายจะพร้อมที่จะเดินแล้วนะเราต้องรีบกลับเมืองก่อนฉันไม่อยากจะอ่าเสียงแล้ววะโอ้ซสมบูยสมบูยเต็มบูยลูเปนวิ่งอ่าไปวิ่งก็วิ่งอ่ะวิ่งวิ่งครับวิ่งครับอ่ฉันคิดว่าเราโอเคแล้วแหละโอ้โหชีเปอร์ก็มาวิ่งอีกอ่ะวิ่งอีกอ่า เออแสดงว่าเราล่อแล้วเฮ้ยโกดขวาอุ้ยเกือบต้องกดลีกต้องกดลีอ๋อโอ้โหมันโผล่มาแล้วครับมันโผล่มาแล้วครับอืมชักดาบครับแต่จุดจุดนี้ครับคลิกซ้ายตีใช่ไหมครับคลิกซ้ายตีครับเดินเข้าไปโอ้ยไงวะถอยไปอยู่ข้างหลังฉัน ฉันได้ฉันได้ตัวนายแล้วฉันจดุดล้วนายๆถูกหน้าไงวะเอามาล่ะกดขึ้นกดขึ้นกดขวาอืยังไงยังไงโอ้โห,โหช้ำชองครับช้ำชองแล้วจุดจุดนี้ครับเนี่ยเอาเลือกเลือกได้เลยขวาหรือซ้ายขวาเวาอาตัวนี้ก่อนแล้วกันตัวนี้ใกล้กว่าอืครับอืไอ้ตีไม่ถูกตีไม่ถูกเดี๋ยวเดีๆๆๆ๋ยวตัวไหนวะตัวไหนตัวซ้ายแล้วอือไม่ถึงไม่ถึงเดี๋ยวเดี๋ยว เออไอ้ไม่โดนไม่โดนเออตัวขวาต่อตัวขวาต่อเออตัวซ้ายตัวซ้ายเออตัวขวาเออแตกนึงแตกมายังยังไงยังไงยังไงเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยมันตีไม่โดนมันตีไม่โดนมันบักมันบักเออมันบักมันบักมันตีไม่โดนมันบักเฮ้ยมันบักเฮ้ยมันบักมันตีไม่โดนอู้ืออ เฮ้ยมันบัาเฮ้ยมันตีไม่ได้มันบัาโอ้เอใาหมาเหแม่งบัาเฉยจริงๆเมื่อกี้มันต้องกดขวาไปตีได้เว้ยแต่ทีนี้มันตีไม่ได้อ่าหันเป้าซ้ายตีเออถอยเดินหน้าเข้าไปตีใหม่ เออถอยแล้วก็กดขวาปกติดอ sí ER> ือเอาใหม่รอบนี้ไม่พลาดรอบนี้ไม่พลาดอืมเอาดาบหักโอเคครับดาบหักแล้วไอ้ดาบไม้โง่อ๋อดาบดาบไม้อีกอืมเอาไงดีวะแล้วจะจะรอดจะรอดยังไงวะเนี่ยโอ้โหแมงมุมก็มาเออฉันคิดว่ามันไม่แย่หรอกเดี๋ยวขอคิดแป๊บนึงเอาไงดีวะเอาไงดีวะ หนีไปลูเบนหนีไปหนีไปหนีไปฉันจะตามไปเองหนีไปโอ้โหโอโหแมงมุมบินมาแล้วไม่ไม่อืมอืมอออกไปออกไปออืกดคิวกดคิวกดคิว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 อืมกดอีอือโอ้โห โอ้โหโอ้โหมันมาเยอะมากพี่น้องครับเฮ้ยมีคนมาช่วยเออโอเคเลยอะมาหนีหนีกันดีกว่าตอนที่มันยังเปิดอ๋อแม่งยังแวะเก็บใหญ่แม่งเก็บทุกอย่างจริงๆอะโอเคหนีมาแล้วครับที่ไหนวะเนี่ยพาไปลงถ้ำเหรอมาฉันจะพานายไปดูอะไรทุกอย่างเนะนี่ยนี่นี่มันไม่จริงนะที่ลงมาในถ้ำเนี่ย แล้วอีกไกลไหมกว่าจะถึงสิ่งที่นะเธอจะโชว์ฉันเนี่ยเออนะนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ฉันลงทับนะแต่ว่านายไม่เคยเห็นนี่หรอกวิตเตอร์สกอลเฮ้ยนี่มันหัวกะโหลกยันเช่ได้มาจากเนเธอร์เฮ้ยมึงมึงไปเนเธอร์มาเหรอโอเคฉันจะเสี่ยงชีวิตเพื่อของที่มันขายได้นั่นเอง targeted a um มันมีคนท mm nah, IR oh. uh, okay. ี่ฉันเจอที่งานเอนเดอร์น่ะเขาเขาจะซื Bose> ้อ l i ้น r a l l y อ่ะลืมกดอ pay นั่นแหละตอบใดตอบใดที่เขาพร้อมที่จะจ่ายฉันก็จะได้เพชรนี่แหละว้าวในวันเดียวในไปที่เนเธอร์แล้วนายก็ฆ่านั่นแล้วโอ้โหนายเจ๋งมากเลยนะอื you you know could รู้ไหมนายนายจะมาฉันนะมาไหนวะไปไหนกันเนี่ยฉันหมายถึงถ้าเกิดนายอืมโอเคมาฉันจะแบกฉันจะเป็นข้างหลังฉันจะเป็นคนแบ็กอัพเองฉันแค่ผู้ดเฉยเออฉันรู้แล้วจะเริ่มที่จะเปลี่ยนความคิดแล้วแหละในจริงคัฟทิงเทเบิลไว้ในนี้เหรอ ก็ม right? ันอยูはは่อยู่แล้วเนี่ยจ้ตั้งแต่ที่ดาบนายพังนายจะให้ฉันหรอไม่อ่ะมันเจ๋งกว่านั้นอีกนายทำเองได้อืมพินหนึ่งไม้หนึ่งงานจะพินสองงานโอเคนะครับเราจะมาคราฟติ้งของกัน้อ่ะโอเคหยิบของกันทุกอย่างนี่เป็นของนายเหรอป่าวล้วก็แค่ขโมยจากใครก็ตามที่แม่งโง่พอที่ทิ้งไว้ที่เนี่ยแน่นอนมันเป็นของฉันสิก็แค่ถามนะอ่านี่ไงเราเจอแล้ว โอเคได้ของมาแล้วครับแล้วไหนต่ออันนี้วางวางอ่าคาเป็นกับคาเป็นเล่นไปคาเป็นเงี้ยอ่ะฮี่ได้ดบา,าบมาแล้วเห้ยมะไม่ล่มันมันดีกว่าที่นายจะสร้างเองนะโอเคครับไปต่อครับเฮ้ยแล้วหมูเราเป็นไงบ้างวะเนี่ยดูนั่นสิ งานจบแล้วน่ะเหมือนลูคัสกับทีมโอซิล็อตส์เขาจะชนะแล้วนะขอโทษด้วยนะเจสซี่แต่ว่านายต้องเข้าใจนะรู้สึกว่าเบคอนน่าจะเท่กว่าเออใช่ไหมนเถอะฉันแค่หวังว่าปีนี้เราจะชนะพวกนั้นได้นะลูคัสอาจจะเป็นคนกากๆแต่ว่าเขาก็รู้อะไรนะนายน่าจะรู้จักเขานะนะ มันไม่อยากรู้จักไม่คิ t ว่าจากที่ดูแล้วน่าจะไม่กินเส้นกันนะฮะเออคงคงจะไม่กินเส้นกันไอพวกนั้นก็คงจะแบบไม่ถูกกันหรอกก็แค่คิดดูเหรอนะเออไปเถอะจำได้ไหมว่าเมื่อก่อนเอ็นเดคอนเอนเดอร์นเป็นไงบ้างรู้แล้วายจำได้ไหมล่ะว่าเมื่อก่อนเราเป็นยังไงก่อนที่เราจะที่ะ โอ้โหคลิปเปอร์เต็มเลยครับโอ้โห,หสองบีก็มาเอาไงล่ะครับทีนี้ชิโพงล่ะครับโอ้โหรำนะต้องกระโดดแล้วแหละโดดแล้วแหละโดดน้ำแล้วเลยลูกมันก็มีแค่ทางเดียวที่ลงลนะเอาไงดีวะถ้าเกิดสู้จะชนะปะวะ ไอ้เหี้ยโดดเถอะโดดเถอะโดดเถอะอาวัวเจ้าไม่มีของก็ไม่มีอื้มอื้มฉากอย่างเท่โอ้โหบึมบึมบึมโอ้โหมันเท่มากครับยัยเท่เทลเกมพรีเซนต์พร้อมกับโมจางโอ้โหไมโครับสตอรี่โหมดเอ๋ยยังเท่อะเออเทเลสตอรี่บายมิไมเมคเิลชองกับอะไรวะอ่านไม่ออกแม่งบัง ไดเล็กบายเดนิสเรียดโอเคครับก็หวังว่าเกมนี้เราจะได้เล่นกันยาวๆนะครับผมก็แตหรับใครที่ชอบเกมนี้ครับก็อย่าลืมรูปไลค์ซับสไครป์กดแชร์กดติดตามกันไว้นะครับผมเราก็จะพยายามเล่นประมาณจะเล่นให้จบให้ไวที่สุดแล้วกันนะครับผมโอเคครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ